มันซอยใหญ่เลย ก่อนหน้านี้พี่ใส่ชุดขาวแล้วโอมุก็มาจีบพี่ จะทดสอบว่าจริงไหมหรือว่ารอบนั้นแค่บังเอิญ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดูนะ
อุ้ย อุ้ยหมู
เอานะ
หมูโอ้ยหมู
เอานะ
หมู
เอานะ เรื่องจริงเห็นไหมถ้าใส่ชุดขาวจะโดนผมคืนถ้าถ้าใส่ชุดขาวโดนข่มขืน ถ้าใส่ชุดขาวโดนข่มขืน ถ้าใส่ชุดขาวโดนข่มขืนจริงด้วย พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ยังยังอีกยังยัง อ๋ออ๋ออ๋อหมู พอแล้วแล้วพอแล้วนั่นรูหูนั่นรูหู อย่าเอาหู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันซอยใหญ่เลยโอ้ยโอ้ย หมู หมู เรียบร้อยยังโอ้ยหมู หมู พอแล้วพอแล้วโอ้โห โอ้ยตายตายกูตายตัวฉันไม่ใช่ดังมัมเลอของคุณนะเออเออ มัน มันซอยใหญ่เลย พอแล้ว เราไป ไปคิดโดนไปกี่น้ำครับ สามน้ำ พอแล้วมั้งพอแล้วอุ้ยจุ๊บด้วยอ่ะ มีจุ๊บปิดท้ายด้วยอ่ะ แหมชอบวันนี้ก็ไม่บอก ลงลงเออพอ แหมสนุกเลยนะมึง เออโอเค